สวัสดีจ้า วันนี้พบกันอีกแล้วกับน้องหมาพี่ช้าง น้องปลาไดโนเสาร์และวัวและควายและหมูนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ The Resort Water Park สวนน้ำนี่เอง ไปกันเลยปลาน้อย ปลาน้อยจะลงน้ำอย่างเดียวเลยเอ้ยดูหางสิ Fish ปลา Fish ปลา เปิดและปิดตรงนี้นะจ๊ะ ไดโนเสาร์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  buffalo ควาย buffalo ควาย Blue สีน้ำเงิน blue สีน้ำเงิน elephant ช้าง elephant ช้าง พี่แล้วพี่ช้างถ่านหมดนะ เราไปเติมถ่านมาแล้ว โอ้ยเดินเร็วขึ้นเลย Dog หมา dog หมา ห้อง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 ร้องห้องห้องหรือเปล่านะ เฮ้ยห้องห้องจริงด้วย เฮ้ยพี่หมูตกหลังวัวเลย ข้าววัว ข้าววัว Pig หมู Pig หมู bye bye แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย